สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหน้าหนึ่งคมชัดลึกนะคะ กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคย
ครับ ครับผมโลกเราวันนี้ข่าวสารมีมากมายครับซึ่งข่าวสารมีมากมายในแต่ละวันนั้นกองบรรณาธิการข่าวคมชัดลึกรวบรวมไว้ว่าประเด็นไหนเป็นประเด็นเด็ดประเด็นร้อนประเด็นลึกเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เช้าคุณผู้ชมเดินไปที่แผงจะได้รู้ครับรู้ก่อนใครลึกกว่าใครครับ
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะรู้ก่อนเลือกได้ถูกก่อนนะคะ
ครับผม
ว่าแต่เช้านี้มีอะไรบ้างคะ
ครับผมเชิญชมเลยครับ
อืม
พาดหัวข่าวเช้านี้นะครับ
ค่ะ
ม็อบนักศึกษาใบปลิวว่อนราชภัฏคือแจ้งจับอาจารย์หนุ่มข่มขืนลูกศิษย์
อืม
แฉลวนลามอีกสามผู้บริหารสั่งสอบครับโอ้โห
แน่นอนละเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับ ข่าว เศร้าข่าวสะเทือนวงการการศึกษาบ้านเราอีกแล้วครับคุณลังสีมา
ค่ะ
ครับผมเมื่อช่วงบ่ายมานี้เองฮะอาจารย์พานักศึกษาสี่คน ไป แจ้งตำรวจ
อืม
บอกว่าอาจารย์สอนดนตรี
อาจารย์อีกท่านหนึ่งพานักศึกษาสาว
ใช่ครับ
ไปแจ้งความอืม
ไปแจ้งความ บอกว่าอาจารย์สอนดนตรี ข่มขืนแล้วก็ลวนลาม
โอ้โห ทั้งสี่คนเลยใช่ไหมคะ
ทั้งสี่คนแล้วก็ว่าด้วยเรื่องของมีเรื่องแลกเกรด
มันยังไม่หมดไปจากสังคมการศึกษาอีกเหรอคุณ
เรื่องลวนลาม ก็ยังได้ยินอย่างต่อเนื่องครับ
มันตั้งแต่สมัยดิฉันยังเรียนสมัยคุณเกรียงศักดิ์ก็ยังเรียนยังยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ยินมา อ๋อ
อืม
ก็วันนี้ก็นอกจากจะไปแจ้งความแล้วก็ตำรวจจะเตรียมเรียกตัวอาจารย์ท่านนี้มาสอบสวนแล้วนะครับที่ที่มหาวิทยาลัยก็เพื่อนนักศึกษาก็มีการรวมกลุ่มกัน
ค่ะ
หือต้านแล้วก็ไล่เพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
อืม
เคยทำหนังสือร้องเรียนถึงพฤติกรรมของอาจารย์ท่านนี้มาแล้ว
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า ไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้บริหารของมหาลัย
อืม
ก็วันนี้ก็เลยต้องมีการออกมาเดินขบวนซึ่งการเดินขบวนนั้นมีทั้งแจกใบปลิวโจมตีที่สำคัญก็คือมีคลิป
โอ
ที่บอกว่า
้
คุณผู้ชมครับคลิปที่บอกว่ามีการ เหมือนที่ตำรวจเรียกว่าล่อซื้อ
อืม
ครับผมซึ่งก็จับได้
อันนี้นักศึกษาก็ไปล่อคลิปมาเหมือนกันเออ <laughs> ไม่ไม่
ไปล่ออาจารย์ ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
หมายความว่าไปล่อลวงให้
ไปล่อลวงเพื่อจับจับใช่ครับไปจับผิดพฤติกรรมครับนั่นแหละฮะก็คือก็ติดตามกันคมชัดลึกก็รวบรวมไว้แล้วก็ล่าสุดที่เข้ามาเมื่อกี้นะฮะก็คือมีการตั้งคณะกรรมการสอบแหละ
คลายพฤติกรรมออกมา อ๋อ อืม
ในส่วนของมหาลัย
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ ไปดูเรื่องต่อไปเลย
ครับ ก็ยังติดตามอยู่ก็คือวันสุดท้ายแล้วฮะของเจ้าแกมา
แกมี
เอ้ยแกมี
ค่ะ แกมีที่แกไปแล้วด้วยเออ
ไปแล้วก็คือแกมาแล้วก็แกก็ไปครับวันนี้ก็สวนผึ้งก็พ้นวิกฤตนะครับ
ค่ะ
ก็พระพิรุณไม่เข้าพระพิรุณพระพิรุณก็คือพายุอีกลูกหนึ่งที่คาดการณ์กันว่าจะเข้ามาประเทศไทยประมาณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
ค่ะ
ล่าสุดได้รับการยืนยันจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ว่าไม่เข้าแน่นอน
ไม่เข้าแน่นอน
นะคะแต่ว่าทางทีมกรุ๊ปนี่ออกมาบอกว่าไม่แน่เหมือนกันนะมันอาจจะวกเข้ามาโอ้
ครับ อาจจะมีการเหวี่ยง อืมครับ
นะคะก็เอาใจช่วยให้มันไม่เข้ากันละกัน
เอาใจช่วย แต่ขณะเดียวกันนี่ก็คือแต่น้ำป่าเมื่อวานจากเทือกเขาตะนาวศรีครับคุณรังสีมาที่จมไหลบ่าเข้ามาโจมตีแถบแถบอำเภอสวนผึ้งราชบุรีวันนี้ก็ยังก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอยู่วันนี้ก็มีคนป่วยคนหนึ่งอย่างภาพที่เห็นนี่ฮะภาพเป็นภาพหลีที่คมชลึกนำเสนอครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ฮะ นี่ก็คือคนป่วย
อื
ปวดท้องอย่างอย่างรุนแรงเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองฮะแต่ไม่สามารถข้ามมาได้นี่ทหารเขาก็ช่วยพาออกมา
ม ค่ะ อืม
ครับผมนี่นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ ที่เป็นผลพวงแต่ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วครับเพราะว่าฝน
ได้รับความเดือดร้อน ค่ะ
ฝนเริ่มหยุดตกแล้วครับ นี่ครับคุณรังสิมาหลังจากที่ชาวนาลุ้นระทึกกันมาประมาณสองสัปดาห์กว่ามีทั้ง แกนนำไปเรียกร้องอาจารย์ที่นิด้า
อื
ซึ่งอาจารย์ท่านก็
ม
ทำเรื่องส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่ให้
ค่ะ
รับรัฐบาลเนี่ยระงับเรื่องจำนำข้าวซะ ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วนะครับว่าไม่มีอำนาจที่จะรับเรื่องนี้ได้
อืม ค่ะ
และก็บอกว่ามันไม่เข้าข่าย ครับก็เรื่องนี้ก็ตกไปขณะเดียวกันรัฐบาลก็ยืนยันเดินหน้าเต็มที่โครงการนี้ชาวนาก็ยิ้มกัน
ยังทำกันต่อไป
ยังทำกันต่อไป
นะคะถึงแม้ว่าจะมีหลายเสียงออกมาค้านว่ามันดูผิดธรรมชาติไปหรือเปล่านะ
มันผิดธรรมชาติใช่ แต่ในฐานะผู้รับอย่างชาวนาสังเกตไหมครับไม่มีใครออกมาต่อต้านเรื่องนี้เลย
อืม อ้าวแหมคุณคะดิฉันมีของอยู่เอาไปที่โรงรับจำนำได้ราคามากกว่าเอาไปที่อื่นดิฉันก็ต้องเอาไปที่ได้มากเงินมาก
ครับ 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 อืมนั่นนะครับ แต่อนาคตการที่ลงจำนำเอาเงิน ในกระเป๋าตัวเองควักมาให้ก่อนอย่างนี้
อืม
อนาคตจะผูกพันเรื่อง เงิน เรื่องหนี้เรื่องนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้โหยาวนะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันยาวๆ
ค่ะ
ต่อไปสำหรับนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ครับ ก็
เรื่องต่อไป
ยังคงสืบหาความจริงกันต่อไปเรื่องคดีของหมอสุพัฒน์ครับวันนี้
ยังคงเพิ่มตัวละครมาด้วยไหมคะเพิ่มเรื่องราวมาอีกอืม
วันนี้มีมาอีกครับมีอีกมาอีก นี่ฮะพาดหัววันนี้ก็คือ หมอจอก คดีฆ่าพม่าตำรวจยันหลักฐานชัด ลูกจี้เปลี่ยนทีมสอบ
ค่ะ
โอ้โหล่าสุด โครงกระดูกสามโครงที่ว่านั้น
อืม
ก่อนหน้านี้โรงพยาบาลตำรวจยืนยันแล้วว่า ดี เอ็น เอ ไม่ใช่ของสองผัวเมียที่หายตัวไป
ค่ะ
ล่าสุด โรงพยาบาลจุฬา
ยืนยันอีกรอบหนึ่งอืม
ยืนยันซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ใช่ของสองผัวเมียจริงแต่ก็ลึกลงไปกว่านั้นก็คือว่า มันมีอยู่หนึ่งศพครับเป็นของ ชาวพม่า ชื่อนายต้า
ยืนยันแน่นอนแล้วว่าไม่ใช่คนไทยเป็นชาวพม่านะคะ
ยืนยันแน่นอนใช่ครับ เรื่องนี้ที่ยืนยันได้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนของเพื่อนของนายต้าเนี่ย
ค่ะ
คนที่คนที่คาดว่าถูกยิงที่ศีรษะนี่นะฮะแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยมามาร้องเรียนว่าน่าจะเป็นตัวเขา
อืม
แล้วก็ที่ยืนยันอีกซ้ำว่าเป็นนายต้าจริงๆก็คือว่า คุณหมอเนี่ยในเอา ดี เอ็น เอ ของลูกชายของนายต้าคือนาย
อืม
โซโลยโลย
อ่ะนี่อ๋อเป็นชื่อชาวพม่าอีกทีได้ไหมคะ
ชื่อครับใช่ครับ โซโรยโลย
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ครับก็เอามาก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นเนี่ยฮะก็เป็นเป็นนายต้าตัวจริงแล้วก็ปมตรงนี้ก็คือไปโยงว่าคุณหมอน่าจะเป็นคน ลงมือก่อเหตุ
อืมฆ่าชาวพม่าในครั้งนี้
ครับ ใช่ครับตำรวจก็เตรียมจะออกหมายจับคุณหมอในคดีนี้ นั่นก็หมายความว่า ถ้ามีการออกหมายจับในคดี ฆาตกรรมหรือฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยนี่จะเป็นการออกหมายจับครั้งแรก
ค่ะ แต่ว่าอยู่แต่คุณหมออยู่ในคุกไปนานแล้วนะ
เกี่ยวกับคดี ใช่ครับนั่นก็อยู่ในคดีเรื่องคดีอุ้ม
อืม
ของสองผัวเมีย
ค่ะ
ครับผม ขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งวันนี้ลูกชายของคุณหมอสุพัฒน์โอ้โหวันนี้เดินทางไปทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็รัฐสภาเพื่อที่จะร้องเรียนขอความเป็นธรรมในคดีโดยให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวน
ค่ะ
โดยบอกเรียกร้องว่าถ้ายังไงตำรวจก็ต้องจัดการคดีนี้แต่ขอให้เป็นกองปราบปรามได้ไหม
อืม
เพราะว่าก็คือไม่มั่นใจในการทำงานของทีมสอบสวนชุดนี้
ค่ะแล้วคุณชูวิทย์นี่
ครับ
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรคะ
อ๋อแกเป็นกรรมาธิการ
อ๋อ
ครับ ก็แต่แกโผล่เข้ามาก็ดู
อันนี้จะเข้ามาช่วยหรือยังไงดีดิฉันดูจากสายตาแล้ว
ต้องให้คุณผู้ชมดูที่สายตานะครับ
อ๋อดูวิธีหรืออาจจะเป็นมุมกล้องหรือเปล่า
ครับ น่าน่าจะน่าจะ
อ๋อจริงๆก็อาจจะช่วยเหลือ
ครับผม ครับแต่จริงๆคนนี้อุชีวิตเขาก็มี action อย่างนี้แล้วนะฮะ
ตลอดนะออกมาทีไรไม่เคยธรรมดาเลยนะคะผู้ชายคนนี้
ใช่ครับ ครับ ครับ คดีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปโอ้โหความจริงน่าจะยังอีกยาวไกลครับ
ค่ะ แต่ภาพนี้ฉันว่าสามสายตาคู่นี้นี่ตีความได้มากมายจริงๆคุณผู้ชมไปดูพรุ่งนี้ชัดๆบนแผงหนังสือพิมพ์ได้เลยค่ะ
อือหือใช่ ครับอีกข่าวหนึ่งนะครับสำหรับสถานการณ์ใต้โอ้โหวันนี้อีกแล้วฮะเมื่อวานที่เราคุยกันทั้งเรื่องฟิลิปปินส์โมเดล
ค่ะ
ฟิลิปปินส์โมเดลการแสวงหาทางออกวันนี้ก็ ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่คลี่คลายนะครับเพราะว่าวันนี้มีการโจมตีทหารพรานบาดเจ็บไปเก้านาย ครับเก้านายที่สำจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บนี่ก็คนก็เริ่มแบบตั้งคำถามอีกแล้วครับเอ๊ะพรุ่งนี้วันศุกร์
เออจะขายของได้ไหม่ไปโรงเรียนได้หรือเปล่าไปร้านตัดผมไปซื้อของได้ไหม
ใช หลายอย่าง ครับ ถึงแม้ว่าทางการจะออกมายืนยันว่าปลอดภัยแน่นอนทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างปกติแต่อย่าลืมนะครับว่า
ค่ะ
คนที่มีอำนาจในการสั่งการไม่ได้อยู่ในพื้นที่
อืม
ตรงนี้มันก็เกิดคำถามกับชาวบ้านเหมือนกันครับว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงก็และสถานการณ์ก็ไม่มีทีท่าว่าจะสงบลง
ค่ะ ใช่เพราะว่ารายวันจริงๆนะคะกับสถานการณ์ไฟใต้ในบ้านของเราค่ะ
ครับ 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 แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งนะคุณรังสิมา ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะกล้าอ่านหรือเปล่า
ทำไมคะ
นี่ครับหนุ่มป่วยหนุ่มป่วยประสาทนี่ตัดจูขาดคาเขียง
ของตัวเองเลยเหรอ
คงไม่ใช่คนอื่นครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เนี่ยกรีดนิ้วกรีดอะไรโอ้เรื่องนี้น่า น่าตกใจแล้วก็น่าเสียดาย
ทำไม อืม น่าเสียดายด้วย ในฐานะที่คุณเกรียงศักดิ์เป็นผู้ชายด้วยกันย่อมเข้าใจมันดี มันสำคัญยังไงคะอวัยวะที่ถูกตัดขาดคาเขียงเนี่ยคุณ
โลกจะเดินมาไม่ถึงวันนี้ครับถ้าไม่มีเจ้านี่ฮะ
อ๋อ